คุณกำลังทำอะไรเพื่อใช้ชีวิตให้ดีที่สุด หากคุณไม่แน่ใจ
ไม่ใช่คุณคนเดียวที่ไม่รู้ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าได้ใช้ชีวิตเต็มตามศักยภาพที่แท้จริงของคุณหรือยัง จะเป็นยังไงถ้าคุณดูเด็กลงได้
รู้สึกเป็นหนุ่มสาวขึ้น
และใช้ชีวิตอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น
อันที่จริง ตอนนี้คุณทำได้แล้ว
ได้รับการเผยแพร่ในนิตยสารและรายการทอล์กโชว์ทางทีวีทั่วโลก
สื่อต่างขนานนามให้เป็นเทคโนโลยีล่าสุดในการชะลอความชรา มันคืออะไรเหรอ เราเรียกว่าระบบเสริมสร้างความอ่อนเยาว์หรือ Yes
ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติบริสุทธิ์
Yes เข้าไปจัดการกับความเสื่อมแห่งวัย ในแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้ด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้า ที่ได้รับการรับรองผลทางคลินิก เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมระดับโลก กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพบางตัวทำงานจากภายในสู่ภายนอก
ในขณะที่บางตัวทำงานจากภายนอกสู่ภายใน เป็นการต่อสู้กับความเสื่อมแห่งวัยเต็มรูปแบบ เจเนส
Jeunesse คือนิยามใหม่แห่งความอ่อนเยาว์ มาเริ่มต้นกันที่ Luminous
ชุดบำรุงผิวชะลอวัยที่ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณแลดูเปล่งปลั่งและสดใส พร้อมช่วยให้เส้นริ้วและรอยลึกแลดูจางลง เผยผิวที่แลดูอ่อนเยาว์สดใส ชุดบำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื่น
พร้อมส่วนผสมเอกสิทธิ์จากเทคโนโลยีล้ำหน้า ที่จะช่วยบำรุงผิวของคุณให้แลดูอ่อนเยาว์
แล้วถ้าคุณอยากจะเห็นผลลัพธ์เดี๋ยวนี้เลยล่ะ Instantly Ageless ผลิตภัณฑ์ทรงประสิทธิภาพที่จำหน่ายไปแล้วกว่า 50 ล้านซองทั่วโลก
โดยได้มีการสาธิตสดบนเวทีต่อหน้าคนนับพัน ทุกคนต่างเชื่อมั่นในประสิทธิภาพ
ผลิตภัณฑ์ขายดีอีกตัวหนึ่งของ Jeunesse ก็คือ Reserve Antioxidant จาก superfruit 5 ชนิด พร้อม Resveratrol ช่วยดูแลหัวใจ สะดวกในการพกพาคุณจึงเพลิดเพลินกับความอร่อยของ Reserve ได้ทุกที่
ทุกเวลาเพียงแค่วันละหนึ่งซอง ช่วยเติมความสดชื่น เพื่อให้คุณมีความสุข คุณรู้ไหมว่าอะไรทำให้ฉันมีความสุข การที่ตัวเองดูดีและรู้สึกดีค่ะ
เมื่อฉันอายุมากขึ้น ฉันได้เรียนรู้ ฉันต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น มีผลสำรวจมากมายรายงานถึง
จำนวนที่เพิ่มขึ้นของผู้เป็นโรคอ้วนซึ่งกระจายออกไปทั่วโลก โชคดีที่มีชุดผลิตภัณฑ์เซนบอดี้ที่เสริมการทำงานเมื่อใช้ร่วมกันช่วยกำจัดสารพิษป้อนสารอาหารในร่างกาย และช่วยให้คุณพิชิตเป้าหมายในการจัดการน้ำหนักอยากได้โปรแกรมที่ช่วยสอนสุขนิสัยเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีไหม ระบบส่วนมากมักจะมุ่งเน้นที่การลดน้ำหนักเท่านั้นเซนโปรเจกต์8มุ่งเน้นที่การลดไขมันและสัดส่วน แบ่งเป็น 3 ช่วงให้ทำตามได้ง่ายๆ ในเวลาเพียงแค่ 8 สัปดาห์ คุณสามารถจัดการน้ำหนักได้ง่ายและได้ผลจริง ผมเรียกมันว่าชัยชนะ
เมื่อพูดถึงชัยชนะเครื่องดื่มให้พลังงานนีโวได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ใหม่ยอดเยี่ยมด้านอุปโภคบริโภค จาก American Business Awards 2016 เรามักจะพูดว่าเราไม่ได้ผลิตเครื่องดื่มให้พลังงาน เราแค่ทำให้มันสมบูรณ์แบบ ด้วยส่วนผสมจากแหล่งวัตถุดิบทั่วโลก เราได้สร้างสรรค์รสชาติใหม่ๆ ที่ทำหน้าที่เรียกพลังความสดชื่น พร้อมให้พลังงานเต็มเปี่ยมนีโวมาในสีรสชาติสดใหม่ ที่ให้รสชาติน้ำผลไม้จริง ในหนึ่งกระป๋องมีเพียง 50 แคลอรี่เท่านั้น
ถึงเวลาที่คุณควรจะใส่ใจเรื่องวิตามินหรือยัง สูตรส่วนผสมประกอบด้วยวิตามิน แร่ธาตุ เอนไซม์ช่วยย่อย กรดอะมิโน และสารสกัดจากพืช AM และ PM Essentials ช่วยเติมเต็มสารอาหารที่ขาดไป เราเองก็ใส่ใจเรื่องโภชนาการของคุณ และคุณเองก็ควรใส่ใจเช่นกัน
และคุณเองก็ควรใส่ใจเช่นกัน ด้วย AM Essentials จะทำให้คุณกลายเป็นคนตื่นเช้า สูตรส่วนผสมเพื่อเวลากลางวันประกอบด้วยวิตามิน 70 ชนิด แร่ธาตุและพืชพันธุ์ธรรมชาติ เพื่อให้คุณสดชื่นตลอดวัน
หลับฝันหวานได้ด้วย PM Essentials ที่ช่วยบำรุงร่างกายในเวลาค่ำคืน ประกอบด้วยวิตามิน 77 ชนิด น้ำแร่ และพืชพันธุ์ธรรมชาติเพื่อให้คุณนอนหลับได้ดียิ่งขึ้น สภาพแวดล้อมในปัจจุบัน สารพิษโภชนาการแย่ๆ ชีวิตที่เคร่งเครียดเหล่านี้เป็นตัวการเร่งให้เกิดความเสื่อมแห่งวัย คุณเห็นหรือยังว่ามันอยู่ใน DNA ของบริษัทเราที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้คุณแลดูเด็กลง รู้สึกเป็นหนุ่มสาวขึ้นและใช้ชีวิตอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราสร้างสรรค์ฟินิติ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ล้ำหน้าที่สุดของเราตอนนี้ฟินิติประกอบด้วยส่วนผสมสูตรเอกสิทธิ์เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้ร่างกาย ทุกช่วงเวลาของชีวิตมีคุณค่า ใช้เวลาของคุณได้คุ้มค่าด้วยฟินิติ
ผลิตภัณฑ์ของเราน่าประทับใจทุกตัว เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด เข้าสู่ Mind โดดเด่นด้วยซีราคิว Mind ถูกคิดค้นสูตรโดยแพทย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีผลพิสูจน์ทางคลินิก ว่าช่วยเสริมสร้างความจำและเรียกคืนความทรงจำ ด้วย Mind คุณอยู่ใกล้ความเป็นอัจฉริยะแค่เอื้อม เมื่อใช้ร่วมกัน ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมเหล่านี้จะประกอบกันเป็นระบบเสริมสร้างความอ่อนเยาว์เจเนสซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะบริษัทเดียวเท่านั้นเจเนส และทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร
หมายความว่าเจเนสได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนทั่วโลกและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ด้วยเจเนสไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่คือปฏิบัติการระดับโลก เพราะครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญลำดับแรก เราจึงต้องการช่วยคุณในทุกๆขั้นตอน เครื่องมือทางการตลาดระดับรางวัลที่เราคิดค้นเพื่อนำคุณสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เริ่มจากการอบรมอย่างเป็นขั้นตอนจนถึงวิดีโอและ PowerPoint ที่ให้ข้อมูลความรู้ เราจึงมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อสร้างความเติบโตให้กับธุรกิจ รวมถึงฝ่ายบริหาร และผู้นำภาคสนามที่ต้องการเห็นคุณประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง
ที่ดีที่สุดคือคุณเลือกได้ว่าจะทำงานที่ไหนและเมื่อไหร่ และตั้งเป้าหมายของคุณเองมันคือชีวิตของคุณ
มันคือชีวิตของคุณ ที่เจเนสมีตัวแทนจำหน่ายนับหมื่นคนสมัครเข้าร่วม ในประชาคมเดียวกับเรา แชร์ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมของเรากับคนที่พวกเขารู้จัก และพอใจกับผลประโยชน์ จากผลตอบแทนทางการเงินที่ไม่ได้หยุดแค่ผลประโยชน์ เรายังให้รางวัลด้วยการมอบทริปท่องเที่ยวสุดเร้าใจ ณ ดินแดนแปลกใหม่ และเพราะเราต้องการลงทุนให้กับอนาคตของคุณ เราจึงจัดงานระดับเลิศทั่วโลก ซึ่งออกแบบมาเพื่อเพิ่มพลังความสำเร็จและทำให้ธุรกิจคุณเติบโต มาดูข้อเท็จจริงกัน เป็นที่คาดการณ์ว่าตลาด Anti-Aging จะเติบโตกว่า 300,000 ล้านเหรียญในช่วง 3 ปีข้างหน้า แล้วมันหมายความว่าอย่างไร
ผู้คนไม่อยากแก่และเต็มใจจ่ายเงินซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ทำให้พวกเขาสมหวัง นั่นคือสิ่งที่คุณต้องจัดการ Jeunesse คือบริษัทที่ได้รับรางวัลมากมาย มีอัตราการเติบโตแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน วางตำแหน่งในตลาดมูลค่าพันล้านเหรียญอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้คุณมีโอกาสอันเหลือเชื่อ
ในปี 2016 Jeunesse เป็นบริษัทขายตรงหนึ่งเดียวที่ติดอันดับ Inc. 500 บริษัทเอกชนที่เติบโตรวดเร็วที่สุดในอเมริกา เป็นบริษัทเดียวที่ติดอันดับ top 500 ที่มียอดขายเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2009
ตั้งแต่ปี 2009 เราเติบโตมากกว่า 100% ปีต่อปี กลายเป็นบริษัทที่มียอดขายแตะพันล้านดอลลาร์รวดเร็วที่สุด ในประวัติศาสตร์ขายตรง
ใช่ เท่าที่เคยมี แล้วสิ่งเหล่านี้ได้ผลได้ยังไงล่ะ ณ เวลานี้ผู้คนกำลังใช้
มือถือคอมพิวเตอร์
แท็บเล็ต และโซเชียลมีเดียเพื่อแชร์ Jeunesse มันเป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะใช้อย่างไร เพียงแค่
เพียงแค่กดปุ่มเราก็มีรายได้
ทำได้ทั่วโลก ที่ดีที่สุดคือพวกเขาได้ใช้โครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกซึ่งมีอยู่แล้ว
ซึ่งมีอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่แค่นวัตกรรมนะครับ มันคืออัจฉริยะ
ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ ตัวแทนจำหน่ายในกว่า 130 ประเทศ สามารถทำธุรกิจที่ไหนก็ได้ Jeunesse ให้พลังคุณเพื่อประสบความสำเร็จ พร้อมสร้างสายสัมพันธ์ที่เปี่ยมคุณค่า
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากแพลตฟอร์มทั่วโลก เพื่อสนับสนุนสำนักงานกว่า 130 แห่งทั่วโลก อาทิฮ่องกง ไต้หวัน
เม็กซิโก สิงคโปร์ โตเกียว และโซล
หากคุณกำลังมองหาทางเปลี่ยนชีวิตของคุณ ผ่านระบบที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สร้างขึ้นโดยผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในธุรกิจขายตรง ไม่มีใครเทียบเคียง Jeunesse ได้
โปรดจำไว้ว่า Jeunesse ไม่ได้เพียงนิยามใหม่ความอ่อนเยาว์ เรานิยามใหม่ให้ชีวิต
และทีมงานและความเป็นผู้นำที่ Jeunesse ทำให้เป็นเรื่องง่ายที่จะตกหลุมรักในวัฒนธรรมและโอกาสอันไม่สิ้นสุด ได้รับแรงบันดาลใจจากผู้ก่อตั้งที่ถ่อมตนแรนดี้เรย์และเวนดี้ลิวิสผู้สร้างตำนานที่ยั่งยืนด้วยวิสัยทัศน์ที่แจ่มชัดเพื่ออนาคต
นำโดย Chief Visionary Officer Scott Lewis
พวกเขาอยากให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่ว่าความสำเร็จของคุณจะหมายถึงอะไร
คุณรู้ไหมว่ามีอะไรที่ฉันชอบอีก พวกเขาให้คืนกลับ Jeunesse Kids คือมูลนิธิของบริษัทที่มุ่งช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสโดยตรงตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลก เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ในปีที่ผ่านมา Jeunesse Kids ได้นำรูปแบบใหม่ล่าสุดที่ยั่งยืน
โดยเริ่มจากการอุปถัมภ์ชุมชนทั้งหมดนะครับ ในจีน เคนยา และเอกวาดอร์
โดยการสร้างโรงเรียนหลายแห่งนำระบบน้ำสะอาดเข้ามา ระบบสาธารณสุข เกษตรกรรม และช่องทางการสร้างรายได้สำหรับผู้ใหญ่ ด้วย 5 แกนหลักสำหรับหมู่บ้านเพื่อเอาชนะความยากจน และสร้างความก้าวหน้าให้ชุมชน เพื่อเพิ่มศักยภาพที่แท้จริง
ดูสิครับ หนทางสู่ชีวิตที่ดีขึ้นทำได้ง่ายขึ้น เมื่อร่วมมือกันเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงระดับโลก
เพื่อให้พลังคนไปถึงที่สุดของศักยภาพเต็มของพวกเขา
ไม่ว่าจะอายุ เชื้อชาติ
ตำแหน่ง หรือรายได้เท่าไหร่
เรื่องราวของเราเพิ่งเริ่มต้น และคุณก็ทำได้เช่นกัน
เราคือ Jeunesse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 
เราคือ Generation Young